สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำวุ้นน้ำอ้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเตรียมน้ำอ้อยค่ะ วันนี้เราใช้น้ำอ้อย หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ แล้วก็ผงวุ้นค่ะ นี่ใช้ผงวุ้นของเนี่ยค่ะ ตานางเงือกนะคะ จากนั้นก็เทผงวุ้นนะคะ ใส่ผสมกับน้ำอ้อยนะคะ โดยที่ยังไม่ต้องเอาขึ้นตั้งไฟนะคะ ผงวุ้นนะคะ ใช้ประมาณครึ่งซองพอนะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันค่ะ พักทิ้งไว้นะคะ พักทิ้งไว้ สิบ นาที แล้วก็ยกขึ้นตั้งไฟค่ะ คน คนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็สังเกตที่ อ่า ทัพพีนะคะ จะต้องไม่มีเม็ด เม็ดวุ้นนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องใช้ไฟแรงค่ะ ใช้ไฟปานกลางถึงอ่อนนะคะ เดี๋ยวจะสีน้ำอ้อยจะตายค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นพอได้แล้วก็นำวุ้นที่ได้นะคะ มาเทใส่ถาดหรือใส่พิมพ์หรือภาชนะตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เททิ้งไว้รอจนวุ้นเซตตัวนะคะ นี่นะคะ จากนั้นก็รอให้วุ้นเซตตัวนะคะ เซตตัวแข็งนะคะ ให้แข็งเต็มที่ไปเลยนะคะ ทิ้งไว้แบบแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็หั่นวุ้น อ่า ตามขนาดที่เราต้องการค่ะ แล้วก็นำไปตากแดดแบบนี้นะคะ ก็จะได้วุ้นออกมาแบบนี้ อันนี้คือเราตากไปหนึ่งคืนนะคะ วุ้นก็คือจะยังไม่แห้งมากค่ะ เพิ่งตากไปหนึ่งวันหนึ่งคืนค่ะ นะคะ ก็จะเป็นนุ่มๆหนึบๆนะคะ
หนุ่มชั้นดีวะ อุ้ยเฮ้ย
อร่อยอร่อยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ
หนึบหนึบดึบดึบ
ถ้าตากไปหลายวันก็จะเป็น อ่า
คล้ายๆเยลลี่
วุ้นกรอบนะคะ วุ้นกรอบที่สามารถเก็บไว้ได้นาน เก็บใส่ขวดโหลไว้นะคะ
อร่อย อร่อยค่ะ
จะขึ้นเป็นน้ำตาล นี่ค่ะ คนชิมนะคะ คนชิม
รสชาติเป็นยังไงลูกพี่
อร่อยแซ่บ
อร่อย
นี่ อร่อยมากเลยนะคะ คนชิม
แซ่บ
ผมก็ชอบค่ะ
หวาน
หวาน
ถูกใจนะคะ หวานนะคะนิ่มค่ะ
ยังอีก
พอนี่มั้ง
เท่านี้อีกมันเป็นนุ่มๆมันปะ
ชอบมาก นะคะ วุ้นน้ำอ้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นนะคะเพื่อนๆลองเอาไปทำดูค่ะ
ได้บีบให้เบิ้งดู บีบให้เบิ้งดู
ใช้แค่น้ำอ้อยแล้วก็ผงวุ้นนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ
คืออหย่าง
อร่อยนะคะเพื่อนๆลองเอาไปทำ
มันคืออหย่าง
ไม่รู้
ดูได้นะคะ
คือเยลลี่
แปรรูปอ่าจาก
อืมมันคืออย่างนี้
น้ำอ้อยคั้นสดนะคะ
คืออหย่างค่ะ
แปรรูปจากน้ำอ้อยคั้นสดร้อยเปอร์เซ็นต์
คืออ้อย
ที่เราขายเป็นน้ำอ้อย แต่เราเอามาทำเป็นวุ้นนะคะ มาทำมาเป็นวุ้นกรอบนะคะ
คืออ่อยซะ
มุกเดียวเกินๆนะจ๊ะ
หรือไม่ทำเป็นวุ้นกรอบเป็นวุ้นหน้ากะทิก็อร่อยนะคะ
เออ
เพื่อนๆ ลองทำดูได้นะคะ
แบบแบบดี
แซ่บดี
หวาน
นี่นี่นะคะ
หวาน
นี่คือเจ้าของไร่นะคะน้องนำโชคค่ะ
โอเคผ่านกดไลค์
ชื่อนำโชคนะคะนี่ค่ะ
สองนิ้ว
อร่อยมากค่ะ คลิปนี้สวัสดีนะคะ
เออ